เจอคราบแบบนี้ที่ขอบหม้อหุงข้าวต้องระวังเลยนะคะ
ต้อง
บ้านไหนที่หุงข้าวบ่อยๆสังเกตที่หม้อหุงข้าวค่ะ
สัง
จะมีคราบน้ำที่ไหลออกมาจากหม้อข้าวตอนที่ข้าวเดือดหรือที่เรียกกันว่าฟองข้าวนั่นแหละค่ะเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้แค่หนึ่งวันเป็นคราบแห้งๆจับตัวเป็นคราบเหนียวแบบนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะขูดไปส่องกล้องให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะ หรือ ค่ะ กลาย ค่ะ
ว่าในคราบเหล่านี้เนี่ยจะเจออะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ทำความสะอาดจะเกิดอะไรขึ้นนี่ค่ะทุกคนขูดออกยากมากเพราะว่าน้ำเนี่ยมันระเหยไปแล้วเหลือก็แต่แป้งจากข้าวนั่นแหละค่ะให้เป็นคราบเหนียวติดแน่นตามขอบหม้อแบบนี้
เพราะ จะเหลือ ค่ะ
ถ้าอยู่ในที่ร้อนๆเนี่ยมันอาจจะแห้งแข็งแล้วก็ทำให้เราเนี่ยล้างออกยากมากขึ้นนั่นเองค่ะอากาศตอนนี้เนี่ยเป็นอากาศชื้นเนาะแล้วก็
นี้ แต่ ฝนตกค่ะ
อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณอุณหภูมิห้องแหละซึ่งน้ำแป้งจากข้าวเนี่ยอาจเริ่มมีการหมักส่งกลิ่นเปรี้ยวคล้ายข้าวหมักหรือบูดและเมื่อเรานำไปส่องกล้องเราก็จะพบกับอันนี้คราบที่จับตัวเป็นก้อนๆนะคะพอเราเพิ่มกำลังขยายเข้ามาก็เจอเจ้าจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียนั่นแหละค่ะมากๆนะคะทุกคนซึ่งน้องๆเนี่ยก็เกิดจากการหมักนั่นแหละยิ่งปล่อยทิ้งไว้หลายวันก็ยิ่งมีจุลินทรีย์เติบโตขึ้นมากค่ะขอบหม้อหุงข้าวบ้านใครมีคราบแบบนี้บ้างไหมคะรีบไปทำความสะอาดออกเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ และ เราเนี่ย เยอะ ค่ะ ก็ ค่ะ คะ